หมู่บ้านไมโครเวฟ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง มีอาชีพปลูกกะหล่ำปลี ส่งจำหน่ายปีละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัน บนเนื้อที่ สามร้อย ไร่ โดยเน้นคุณภาพความปลอดภัยในการใช้สารเคมี เนื่องจากในปัจจุบันการใช้สารเคมีจะเป็นอุปสรรคในด้านการตลาด การใช้สารเคมีจะต้องใช้ตามคำแนะนำที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองให้ความรู้วิธีการใช้สารเคมีอย่างถูกลักษณะ
มีผมว่าปลอดภัยนะฮะเพราะว่าเกษตรกร บ้านไมโครเวฟเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะ ใช้เยอะนะฮะเพราะว่ามัน ประชากรในหมู่บ้านนี่มันยากจน เราซื้อขวดหนึ่งมาเนี่ยเราจะใช้น้อยกว่ามาตรฐานที่เขาไอ้ฉลากข้างขวดเนี่ยเขา กะประมาณยี่สิบซีซีต่อบโดเนี่ยเราจะใช้ประมาณสักสิบซีซีถึงสิบห้าซีซีเงี้ย ไอ้ กะหล่ำที่เรา ตัดไปขายเนี่ยผมว่า ปลอดภัยนะฮะ
ครับโครงการส่งเสริมการผลิตพืชปลอดภัยและได้มาตรฐานนะฮะซึ่งเป็นแผนที่จะเข้ามาในการดำเนินการของ หมู่บ้านไมโครเวฟเนี่ยนะฮะในปีต่อไปนะครับเราจะมีระเบียบในการปฏิบัติในการออก เป็นใบรับรองนะฮะการผลิตพืชปลอดภัยและได้มาตรฐานนะฮะซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรนะฮะได้ร่วมกันจัดทำตัวนี้อยู่นะฮะอย่างแหล่งน้ำที่เราจะนำมาผลิต พืชเนี่ยนะฮะอย่างกะหล่ำเนี่ยฮะ เราจะต้องมีการตรวจเช็คแหล่งน้ำ ที่มีสารปนเปื้อนอยู่ในปริมาณที่ ให้ความปลอดภัยกับ ที่จะส่งผลตกค้างกับพืชนะครับ
ขั้นตอนการปลูกกะหล่ำปลีใช้ระยะเวลาประมาณ เก้าสิบ วัน จะสามารถเก็บผลผลิตกะหล่ำปลีส่งจำหน่ายให้กับพ่อค้า โดยจะมีการฉีดพ่นสารเคมี สองถึงสาม ครั้ง ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมว่ามีแมลงมารบกวนหรือไม่ ที่ผ่านมาผลผลิตกะหล่ำปลีที่ส่งจำหน่ายก็ยังไม่มีผลสะท้อนว่ากะหล่ำปลีบ้านไมโครเวฟมีสารเคมีตกค้างแต่อย่างใด และในทุกๆปี ราษฎรบ้านไมโครเวฟที่ปลูกกะหล่ำปลี จะต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายว่ามีสารเคมีตกค้างในร่างกายหรือไม่ ซึ่งผลตรวจร่างกายระบุว่าไม่มีสารเคมีตกค้าง ซึ่งก็แสดงว่าการปลูกกะหล่ำปลีของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งบ้านไมโครเวฟ ปลูกไปตามขั้นตอนที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง